กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว sirasatha sangkam ครูกศนตำบล สังกัดกศนอำเภอละหานทราย ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างหลักคิดความพอเพียงให้กับนักศึกษา เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานทางสายกลาง ความไม่ประมาทและคำนึงถึงความพอประมาณความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้เป็นคุณธรรมบนพื้นฐาน ในการดำเนินชีวิต ต้องมีสติปัญญา มีความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง หรือที่เรียกว่า หลักสองเงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ ความพอเพียงเป็นแนวคิดเบื้องต้น จากปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน รวมทั้งปรับใช้ในอาชีพครู โดยการเตรียมบทเรียน เตรียมสื่อการสอนให้เพียงพอต่อจำนวนนักศึกษา นำหลักการวางแผน การจัดกิจกรรม การเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เป็นลำดับขั้นตอน เหมาะสมกับเวลาการนำไปใช้ และนอกจากจะทุ่มเทเวลาให้กับการจัดการเรียนการสอนแล้ว ดิฉันยังสอดแทรก 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ ตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการพบกลุ่มนักศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง ได้เรียนรู้ในชีวิตที่สมดุล พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง 4 มิติ ด้านวัตถุ ด้านสังคม ด้านวัฒนธรรม ด้านสิ่งแวดล้อม ดิฉันได้นำหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักศึกษาเกิดทักษะสามารถลงมือปฏิบัติได้เกิดจิตสำนึกตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งของที่ได้เรียนรู้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินและในการทำงานในอาชีพของครู ด้วยความหวังว่าจะมีความสามารถผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพ มีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่เบียดเบียนใคร ใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติต่อไป ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
เป็นเสื้อผ้า